ข่าวดีเตรียมรับเงินอีกคนละ 6,000 บาท ในวันที่ 19 มีนาคมนี้ เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมพร้อมที่จะโอนเงินให้กับบุคคลกลุ่มนี้แล้วนะคะ คนละ 6,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นเงินอะไรนะคะ และก็ใครจะมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นวันแรกนะคะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนของโครงการเราชนะตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 ก็จะได้รับเงินในรอบที่ 2 นะคะ โดยก็จะมีไทม์ไลน์การรับเงินดังนี้นะคะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่สมัครลงทะเบียนเราชนะตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงิน 2 งวดดังนี้นะคะ งวดที่ 1 นะคะ ก็จะได้รับวงเงินครั้งแรกในวันที่ 19 มีนาคม 2564 จำนวน 6,000 บาทนะคะ และก็งวดที่ 2 นะคะ ก็จะได้รับเงินในวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะได้รับจำนวนเงิน 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 7,000 บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองในโครงการเราชนะ ก็จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ ก็จะใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมพร้อมที่จะโอนเงินให้กับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนโครงการเราชนะ ในระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 19 มีนาคม 2564 จำนวนเงิน 6,000 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ